ครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับช่องน้องเนตรพาลุยครับวันนี้ผมจะมาหว่านแหคือเก่าแล้วครับ เป็นอัน ห้วยบ้านตะแบกครับ วันนี้ผมมาพ่อกันเพิ่นนั่นสู่ป่าครับตรงข้างห้วยนี่ละ วันนี้ผมสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันว่าปลาสานี่มันอยากหลายเด้อครับ ตอนมันขึ้นมาเบิ่งมันขึ้นมานะครับผมมัน เมื่อวานแหเห็น เดี๋ยวผมสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ นะครับ ปลาคอหลายๆครับ เสียงดังเสียงยังขออภัยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งครับ เพิ่นกำลังเก็บครับพ่อแม่พี่น้องมันกำลังแห้งพอดี นะครับปลาตะเพียนปลาซิวก็หลายๆครับพ่อแม่พี่น้อง มาถ่าเบิ่งกันครับ ครับปลาคอใหญ่พ่อแม่พี่น้องคือสิบ่เห็นดอกเนาะครับ นี่ครับ ลี่อยู่พักนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเรื่อยๆครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกำลังเก็บแล้วครับ ปลาหลายๆครับสานี่ ผมจะมาวัดเหก็ไว้สักก่อนแล้วครับมาเบิ่งเพิ่นสักก่อนเดี๋ยวถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มันอากาศเย็นอากาศยังเย็นอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง สายๆพุ่นล่ะผมสิว่านขณะนี้ประมาณ เกือบ3 โมง3 โมงกว่าแล้วครับ มาเบิ่งเพิ่นเก็บปลากันครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ปลาหลายๆครับมีแต่ปลาค่อครับ มันอยู่นำใบไม้นี่ไหมครับเพิ่นซ่าออก มีแต่ปลาค่อล้วนๆมีตัวงามอ้วนครับ นี่ครับตัวใหญ่อยู่ครับประมาณ 2-3 โลนะครับตัวนี้ครับ
เออเอาไหม โลละ50
นี่ครับแกหาตามใบไม้ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ
20
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ปลาดุกครับเห็นบ่ ตัวใหญ่แล้วครับ ปลาดุกปลาดุก เพิ่นก็กำลังทยอยหาเก็บครับ น้ำมันก็ได้แห้งลงคักแล้วครับ มันกำลังทยอยเก็บครับพ่อแม่พี่น้อง ปลามันกำลังลงปลาอยู่น้ำใบไม้นะครับ ปลาน้ำใบไม้หลายขนาด เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่นะครับบรรยากาศการสูบสระครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ดูตั้งแต่กี่โมงครับนี่ถึงแห้งนี่ แต่เมื่อวานนี่บ่
ครับเมื่อคืน
แต่เมื่อคืนนี่ครับพ่อแม่พี่น้องแต่เมื่อคืนนี่ครับเพิ่นสูบ
จับตอนเช้า
หากระแห้งครับเพิ่นก็ได้ลงเก็บกันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเรื่อยๆครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับ สานี่ปลาข้อหลายอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเมื่อวานแหผมเบิ่งนะครับมันขึ้นสัวปลาน้อย หอยก็มีพ่อแม่พี่น้องครับ นี่แหละครับ ถามว่าปลามาไสบ่ครับน้ำท่วมครับแต่ละปีนี่ น้ำท่วมเพิ่นขุดสาไว้ครับ มันใกล้ห้วยพร้อมครับแถวนี้ ครับเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องตัวใหญ่ครับ เพิ่นก็ทยอยเก็บไปเรื่อยครับพ่อแม่พี่น้อง อันห้วยตัวนี้ห้วยบ้านตะแบกนี่ เคยมีเด็กน้อยตายได้ครับพ่อแม่พี่น้องตอนน้ำท่วมมาใหม่นะครับเพิ่นพาลูกเพิ่นมาเล่นน้ำบ่ครับนี่จังไดนี่ล่ะ ลูกเพิ่นเลยพัดตกน้ำครับ ตายครับพ่อแม่พี่น้อง ห้วยที่ผมมันถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งล่ะที่ผมมาตึกแหนะครับ อยู่ข้างกันนี่แหละครับนี่ครับ ใส่โลขึ้นเนี่ยเพิ่น เอาขึ้นได้หลายตัวได้ครับพ่อแม่พี่น้อง เป็น10กว่าแล้วครับ ใส่โลขึ้นนะครับ เป็นปลากดก็หลายครับพ่อแม่พี่น้องปลากดหลายคันหลายอีหลีครับปลากด นะครับฟังพุ่นเพิ่นก็ลงแล้วครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปผมจะไปถ่ายว่าเพิ่นได้หลายส่ำใดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ให้เพิ่นเก็บก่อนครับ เพิ่นเก็บปลาใหญ่ก่อนครับช่วงนี้ นี่ครับเพิ่นได้อีกแล้วครับ โชว์หน่อยพี่โชว์หน่อย นะครับมีแต่ใส่โลขึ้นครับปลาซ้ายนี่ครับ เพิ่นกำลังเก็บครับเก็บเอาตัวใหญ่นะครับ ทางกลางเพิ่นบ่ได้เก็บนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเก็บทางข้างก่อนครับ นำใบไม้ก่อนครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ครับ อยู่ข้างห้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ลงมาสิจ๊ะ ไม่ลงครับ อยู่ข้างบน จะให้ผมอุ้มลง หรือจะให้พวกผมอุ้มลง ไม่ลง
ครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสิถ่ายบ่เบิดหรอกครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งปลานะครับนะ ปลาหลายอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง ไปครับ ผมสิพาไปเบิ่งปลานะครับ นี่ครับ เพิ่นเอารถไถใหญ่นะครับ ดูดเลย ครับ เพิ่นดูดแต่เมื่อคืนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมานอนเฝ้าแล้วครับ นี่ครับ เพิ่นขนข้าวขนของมานอนดูดแต่เมื่อคืนนี่ครับ มาเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่นก็ได้เอาขึ้นมาล้างก่อนครับ เอามาเลือกเอาตัวใหญ่ตัวน้อยแยกกันครับ นี่ปลาค่อปลาดุกครับ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตขึ้นเบิ่งอันเทิงรถครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวก่อน ขึ้นไป นู่นเปิดไอ้ไซใหญ่
นู่นไซใหญ่ฝั่งนู่น นี่ปลาดุก
นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นใส่โอ่งไว้เลยนะครับ เพิ่นย้านมันตายครับ เพิ่นเอาขึ้นมาล้างแล้วก็ใส่โอ่งไว้
ไอ้ตัวนี้ด้วยเนี่ย
<laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นปลาดุกนะครับ เพิ่นก็ใส่โอ่งไผโอ่งมันไว้ครับ เพิ่นแยกไว้ครับ หลายอีหลีพ่อแม่พี่น้อง นี่แต่มันอ้วนนะตาเนาะ มันไม่ค่อยผอมเนาะ
อ้วนอยู่ อ้วน อ้วนคือเจ้าของ
<laughs> แต่เว้ยเนี่ย นี่ครับ
ปลาค่อ รุ่นกลาง
เพิ่นก็ได้มาคัดไซส์ไว้ครับ คัดแยกไว้ครับ
รุ่นกลาง รุ่นกลาง นี่รุ่นใหญ่ครับ
นี่ครับ ข้างห้วยที่ผมหว่านแหพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนี่แหละครับ เพิ่นก็เอาขึ้นมา เพิ่นก็เอามาล้าง เอามาหยังไว้ครับ แยกไว้ครับ เบิ่งบรรยากาศครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาสูบแต่เมื่อคืนนี่แหละครับ แต่คลิปนี้ครับผมจะฝากไว้ส่ำนี้ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ข้างห้วยนี่แหละครับ ที่ผมมาหว่านแหพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับ แต่คลิปนี้ครับ ผมจะได้ฝากไว้ส่ำนี้นะพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ผมนะครับ กดกระดิ่งให้นำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพ่อแม่พี่น้อง แต่คลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับเด้อครับ